ช่วงประชาพาชิม สนับสนุนโดยเกลือปรุงทิพย์
คุณผู้ชมคะช่วงประชาพาชิมของเราในวันนี้นะคะนันพาคุณผู้ชมมารับประทานอาหารเช้ายอดนิยมค่ะ ซึ่งชาวจีนในกวางตุ้ง สิงคโปร์ มาเลเซียฮ่องกง แล้วก็ไต้หวันนะคะ นิยมรับประทานกันในช่วงเช้าพร้อมกับการดื่มชาที่เรียกว่าหยำฉาค่ะ นั่นก็คือติ่มซำค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนันพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านโชคดีติ่มซำนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชิมกันดีกว่าว่าติ่มซำข้างในจะอร่อยแค่ไหนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่
กาญจนาค่ะกาญจนาศิระประภาธรรมนะคะ
พี่กาญจนา พี่กาญจนาเป็น
เจ้าของร้านโชคดีติ่มซำนะคะ
ค่ะ อยากจะถามนิดนึงนะคะ ว่าทำไมร้านนี้มีเอกลักษณ์ยังไงคนถึงมาทานกันเยอะคะ
ค่ะ ก็ร้านของเราจะเน้นขายเอ่อติ่มซำนึ่งสดๆนะคะ เป็นติ่มซำโดยเฉพาะนะคะ เอ่อแล้วก็จะมีอาหารที่อาหารพิเศษนะคะ ก็คือปักกุเตค่ะ ที่หาทานได้ยากในเมืองไทยนะคะ
มีหลักให้เลือกหลากหลายนี่เดี๋ยวให้นำไปเลือก
ที่ร้านดีๆนะคะ ติ่มซำเราก็มีหลากหลายด้วยนะคะ ก็จะเป็นติ่มซำที่นึ่งสดๆนะคะ ผลิตวันต่อวันนะคะ เน้นผลิตด้วยมือนะคะ เป็นเป็นกรรมวิธีที่ว่าทำวันนี้ขายเย็นนี้ทำเย็นนี้ขายพรุ่งนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ส่วนมากมาทานตอนกลางคืนมากกว่า เพราะว่าที่นี่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ก็เคยไปทานที่มาเลเซียนะฮะที่นี่ รสชาติน่าจะดีกว่าที่นั่นเยอะ
นอกจากติ่มซำและลันตาเยอะแยะอย่างนี้แล้วนะคะทราบมาว่ายังมีอีกหนึ่งเมนูที่ใครมาที่นี่ก็ต้องสั่งทาน
ค่ะ ก็คือบักกุเตนะคะ
โอ้นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่คือบักกุเตค่ะ
ปักเจ นะคะเป็นอย่างนี้นี่
ค่ะบักกุเตนี่นะคะจะ เอ่อ ทาน มีผักมีอะไรด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็คนที่รักสุขภาพนี่เขาก็จะ เอ่อเน้นทานบักกุเตแล้วก็บางคนก็ขอผักด้วย
ตอนนี้อาหารเยอะขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็คงต้องรับประทานกันก่อนนะคะ ขออนุญาตรับประทานก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงค่อยคุยกันต่อแล้วกัน แหมคุณผู้ชมค่ะเผลอทานซะอิ่มเลยนะคะ หรือว่าจริงๆ ไม่เผลอแล้วนะ เอาเป็นว่าอร่อยอิ่มขนาดนี้นะคะ ได้ข่าวมาว่าทางร้านเนี่ยมีการชงชาแบบพิเศษเสิร์ฟด้วย ค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีเมนูเด็ดๆนะคะ อยากเก็บเอาไว้คนเดียวนะคะ เขียนไปรษณียบัตรมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะสำหรับร้านที่คุณผู้ชมบอกมาแล้วได้ออกอากาศนะคะ ทางรายการของเราก็จะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ ช่วงเวลาของประชาพาชิมก็คงต้องหมดลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วติดตามช่วงต่อไปของรายการเป็นช่วงที่สำหรับคนที่ชอบเรื่องสวยๆงามๆในช่วง Healthy Today ค่ะ
There is a whisper, let it be.
ครับ ที่ลงไปเมื่อกี้ก็ Let it be นะครับวันนี้จะชวนไปชิมไปบ่นไปที่ว่าเนี่ยนะ ท่านทั้งหลายคงเคยได้ยินไอ้คำว่าบักกุเต ไอ้บักกุเตเนี่ยมันถ้าไปหาดใหญ่ต้องไปกินบักกุเต ไปมาเลเซียก็บักกุเตไปสิงคโปร์ยิ่งต้องบักกุเตมันคืออะไร ไอ้บักกุเตเนี่ยมันคือไอ้กระดูกหมู ต้มชนิดหนึ่งนะครับเราบอกร้านซะก่อนนะร้านเขาอยู่ร้านโชคดีติ่มซำ อยู่จุฬาซอยสิบสองครับ คือไปถนนพญาไทพอหมด งาพอหมดไปไปงาบุญครองหมดโรงแรมก็เลี้ยวขวาถนนใหญ่เริ่มเลยครับวิ่งไปเกือบจะออกถนนแล้วนะครับเกือบจะออกถนนบรรทัดทองแล้ว บักกุเตหรือว่าซี่โครงหมูต้มด้วยเครื่องยาจีนเนี่ยนะมีสิบห้าชนิด มีรสชาติแบบหอมยาจีนมีรสชาติกลมกล่อมบำรุงสุขภาพเขานิยมกันในสิงคโปร์มาเลเซียอย่างที่ผมว่าเนี่ยนะ ส่วนประกอบเบียงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่คือบักกุเตที่เขาทำมาให้ดูเนี่ย ซี่โครงหมู ซี่โครงหมูเนี่ยซี่โครงหมูนะครับไส้อ่อน แล้วเขาก็จะมีกระเพาะหางหมูเสี่ยงจี้เห็ดหอมฟองเต้าหู้เห็ดเข็มทองเนี่ยนะฮะมีผักชีมีเหล้าจีนพริกไทยน้ำบักกุเตเขาต้มเองนะฮะเขาก็ทำเป็นชามเลยนะเอาตั้งซี่โครงหมูใส่น้ำกระเพาะนอนใส่อะไรต่างๆใส่ พอเดือดเสร็จได้ที่เขาก็เอาเสี่ยงจี้ใส่เสี่ยงจี้ต้องพอเดือดนะฮะ แล้วเขาก็น้ำเหล้าจีนหยดไปสองสามหยดนะเห็ดเข็มทองนะใส่สุดท้ายเลยแล้วแต่งหน้าด้วยผักชีพริกไทย นี่ก็คือบักกุเตชามอย่างเงี้ยนะท่านไปที่ร้านเขาจะไปจับเขานะยกออกมาจากนั้นนะต้องใช้ช้อนตักเฉยๆมันร้อนนะร้อนด้วยชามเลยชามร้อนชามมาเลยครับ แล้วก็ของทางเขาที่ร้านเขาก็มีเมนูอื่นนะมันก็ขนมไอ้คุณเรียกว่าติ่มซำนี่แหละครับ เมนูอื่นก็มีขนมจีบกุ้งขนมจีบหมูปูซาลาเปาไส้ครีมหมูแดงฮะเก๋ากุ้งสวรรค์ปูจ๋าก๋วยเตี๋ยวหลอดต่างๆเนี่ยนี่ครับดูแทนดูแทนเนี่ยเนี่ยแต่ร้านตลาดเนี่ยซาลาเปานี่อย่างนี้ก็ก็ไส้หวาน นี่ฮะเก๋านะฮะฮะเก๋า แล้วก็ก็มีเนี่ยมีไอ้นั่นหุ้มไอ้นี่ไอ้นี่หุ้มนะส่วนมากจะเป็นหมูกับปูเท่านั้นแหละครับ แล้วก็นึ่งมา ทั้งหมดเนี่ยนะก็จะจิ้มด้วยน้ำนี่ชิดโชเนี่ย ก็ร้านนี้ไปคงจะไม่ต้องบ่นนะครับ ที่ประหลาดคือร้านอย่างนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครจะเชื่อนะ แล้วใครจะไปไหนมาไหนสุดท้ายยังไม่ได้กินข้าวก็แวะไปได้เลยครับ เข้าบรรทัดทองนะฮะซอยแรกก็เลี้ยวซ้ายเลยถ้าเข้าถนนพญาไทก็หมดโรงแรมปั๊บก็เลี้ยวขวา วิ่งไปจนถึงจุดบรรทัดทองอยู่ซ้ายมือนะฮะ เขาเปิดมานานแล้วนะฮะแล้วเขาก็แน่ใจในคุณภาพของเขา ติ่มซำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหาที่ไหนไม่ได้นอกจากที่โชคดีติ่มซำ
ร้านโชคดีติ่มซำของเรานะครับ ที่สาขาถนนบรรทัดทองนะครับ ตั้งอยู่ที่จุฬาซอยสิบสองท่านลูกค้าที่สาท่านลูกค้าที่จะมาใช้บริการกับเราสามารถจอดรถได้ที่จุฬาซอยสิบนะครับ ร้านของเรานอกจากจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ เรายังมีเมนูเด็ดเพื่อที่จะบริการท่านลูกค้า อย่างเช่นบักกุแตนะครับ เป็นเมนูหลักของร้านเรานะครับ บักกุเตคือซี่โครงหมูต้มเครื่องยาจีนนะครับ นอกเหนือจากนั้นจะมีติ่มซำซึ่งในตัวติ่มซำเนี่ยจะมีให้ท่านลูกค้าได้เลือกรับประทานกันมากกว่า หกสิบ ชนิดนะครับ